อุ้ย
Happy birthday. Happy birthday to you.
รถในฝัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Happy birthday.
อืมชอบมาก
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ย
ไหมคะ
มารินมา
มารินลูก
ได้อยู่ไหนคะ
ถ่ายรูปกลับมาน้องมาคินก่อนวันเกิด
ขึ้นขึ้น
เออ นั่นแหละ โอ้โห เจซิ่งเลย
โอ้ยพาเจซิ่งเลยนะ
เย้
แม่มิวไม่เห็นสิ
แม่มิวแม่มิวแม่มิวดูไฟแม่มิวดูไฟเดี๋ยวไฟมัน
มารินลอง
เปิดมีอะไร
ติดใจไม่ยอมลงเลยนะ
มารินอยากเก่งยินยิน
ชอบเลยใช่ไหมลูก เป็นเด็กดีนะคะมาคีน
อยากเก่ง
เฟอร์รารี่
รถอะไรนะครับ
มารินอยากเล่นแล้ว
ยิ้มสวยแล้วเออ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าค่ะ นะคะมาคีนอ่ะเป่า
อะนะ
เอามากินเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อ่ะเจ๊เจ๊ไปเจ๊อันนึงเป่าคนละกับเจ๊วันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น
ยิน
วันนี้วันเกิดใครยกมือขึ้น
ยิน
เฟอร์รารี่
รถอะไรนะครับ
มารินอยากเล่นแล้ว
ข้างหน้าสิ